LIVE อ่านว่าอะไรวะ ตกอังกฤษ <laughs> ที่ผมสอน ZBrush ที่อ่านว่า LIVE ผมก็โง่จริงๆแล้วแต่ผมคิดก็ดีนะที่ผมสอนอย่างเงี้ย เพราะผมสอนเหมือนถ้าเกิดคนไม่เก่งอังกฤษเลยก็รู้ว่า มันมีตัวอะไรมันมีตัวอะไรมั่ง แต่ผมก็ไม่ได้ว่าคนที่เก่งๆนะครับ คนที่เก่งๆก็จะพูดคำศัพท์ปุ๊บปั๊บปั๊บว่าโอ้แม่งเฟี้ยวมากเลยพูดคำศัพท์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แม่งอลังการหรูหรา แต่บางครั้งคุณก็ไม่ได้คำนึงถึงพวกไม่เก่งอะไรเงี้ย พวกที่เรียนไม่เก่งอ่ะ คุณก็เหมือนสอนพวกเก่งๆนะบางครั้งไอ้พวกเก่งแม่งก็ยังไม่ทันเลย <laughs> ผมว่าสอน ผมไม่ได้ว่าไม่ได้ชมตัวเองหรืออะไรแต่ผม ก็ดีนะที่ผมสอนเนี้ยสอนสะกด LIVE อะไรเงี้ย ก็ทำให้คนที่แบบโง่อย่างผมมันจริงๆเลยแบบว่าเหมือนได้ทุกระดับเลยทั้งคนเก่งก็รู้ว่าต้องเข้า โปรแกรมตัวไหนคนไม่เก่งก็รู้ว่าต้องเข้าโปรแกรมตัวไหนแบบว่าเราสะกดทีละตัวให้เขาเลยอะไรเงี้ยก็ดี ผมว่าสอนแบบไม่แบบคุยหวือหวาอลังการเฟี้ยวฟ้าวอะไรเงี้ยก็ดีนะเราได้สอนแบบคนทุกระดับชั้นด้วยเหมือนกัน โอเคครับเหมือนเข้าข้างตัวเองสรุปเลยผมโง่เองนะผมตกอังกฤษผมไม่เก่งอังกฤษผมเรียนอังกฤษแค่ผ่าน ผมนั่งหน้าห้องตลอดส่งงานทุกครั้งไม่เคยขาดเรียน แต่เรียนไม่รู้เรื่องก็หัวก็คนไม่ชอบนะ เรียนอังกฤษทีไรเป็นหัวหน้าห้องมีหน้าที่บอก คำความเคารพอย่างเดียว <laughs> พอเข้าเรียนปุ๊บ ผมนั่งแกะหินนะจบการแกะ จบเรียนปุ๊บผมได้พระหินมาหนึ่งคุณแม่โทรมาแล้วครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวคุยกับคุณแม่ก่อนนะจบการอัดวิดีโอนะครับ